ขอเสียงหน่อยเว้ย ยินดีต้อนรับอาแมะนะอาแมะมหานาคนะครับโอ้ และยินดีต้อนรับน้องเจแปนนะครับพี่ปูด้วยนะ
โอ้สุดยอดเลยฮะใครวะ บอกให้รู้ไว้
ว่า
หัวใจรักจริง
ดังดัง
ไม่เคยทอดทิ้ง
เฉียบคม
ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไม โอ้
บอกให้รู้ไว้ นมต้องใหญ่จริง ไม่งั้นโดนทิ้ง จำไว้หญิงไทย ตัวผู้เดี๋ยวนี้ นี่นมเล็กไม่ไหว มันแบนเกินไป
ร้องอะไรเนี่ย
เคยเจอบ้างไหม นมใหญ่เท่าแตงโม เล็กกว่าส้มโอ นี่เคยจูดบ้างไหม อะคนทำนมนี้ เห็นแล้วจัดไป ชอบคนนมใหญ่ ชอบกันทุกคนละนี่ นมขนาดนี้เออ ขนาดไหนวะ
โอ้ยไส้ อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย เออ จะบอกว่าเด็กเยอะเยาวชนของชาติรอดูอยู่เนี่ย
ไอสัตว์ตอนตีไม่แยกกันสักใบเลย
มึงร้องอะไรเนี่ยฮะ
มาเป็นก้อน
ลามกอีกแล้วมึงอะร้องนี่ไม่ต้องร้องเลยไปอยู่หลังเวทีเลย
เยี่ยวนี้
พอพอพอเดี๋ยวกูร้องเอง ต่อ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  สาวสาวอกใหญ่